ครับผมเว้าจาภาษาเครื่องเสียง มื้อนี้เราสิมาเว้าถึงประเด็นออกงาน งานบวชครับผม เราก็เว้างานศพไปแล้วเนาะ งานศพไปแล้ว เว้างานแต่งไปแล้วครับผม อ่ะ บัดนี้มาเว้าถึงงานบวชครับผม สมมุติเขาสิบวชมื้อรื้อแม่นบ่ มื้ออื่นเขาสิโกนหัวจั่งซี้แม่นบ่ ก็คือมื้อนี้เราต้องไปตั้งเครื่องเสียง มื้ออื่นเช้าเขาสิโกนหัว บัดนี้ยามแลงเขาก็งันหรือว่าสิเป็นสู่ขวัญนาคก็แล้วแต่ครับผม แล้วก็มื้อต่อมาเขาก็บวชครับผม มันก็ตก มันก็ตกเป็นสองคืนเนาะ อืม อ่า อันนี้มันบ่ใช่ปัญหา แต่ทีนี้มันก็สิมีประเด็นว่า ที่คนถามมาหลายนะว่า ไอ้คิดคืนละจักบาทจั่งซี้ มันเป็นปัญหามาโดนแล้วเดะ บ่แม่นมันโดนดอก มัน มันสิเว้าให้เข้าใจกันก็เว้าบ่ได้นะ คือถามว่าคืนละจักบาท คือบ่ถามว่าเป็นมื้อละจักบาทครับ เป็นหยังคือถาม ต้องว่าเป็นหยังเป็นมื้อละจักบาท เพราะว่า เอ้า ถ้าเกิดเป็นงานกีฬาสีเดะ งานก็ประกาศกีฬาเดะ งานบุญบั้งไฟเขาไปให้ประกาศบั้งไฟจั่งซี้เดะ เอ้า สิคิดจั่งใดมันบ่มียามคืนมีแต่ยามวัน เป็นหยังคือจั่งเว้าจั่งซี้ เพราะว่ามันสิมีประเภท หัวหมอ บ่รู้ว่าหัวหมอหรือว่าฟ้าวก็บ่รู้นะ แต่ว่าถูกมา บ่แม่นถูกมาสองเทื่อเดะ ถูกมาสามเทื่อแล้วเดะ ประมาณว่าคิดคืนจักบาท แต่ให้ไปยามวันแหม ให้ไปยามวันแล้วเข้าใจบ่ คืนที่หัวเราควรสิได้อะ บ่ได้เดะ เพราะว่าเต็มที่เขาก็เล่นคืนหนึ่งแล้วก็มาโกนหัวจั่งซี้ยามหนึ่งมื้อหนึ่งแม่นบ่ อันนี้ก็ให้ไปยามวันเลย ให้ไปมื้อนี้ยามวันเลยคือ คือมื้อนั้นเขาสิโกนหัวแหละ แต่เขาบ่ยามคืนบ่ต้องไป ให้ไปยามวัน ให้ไปยามวันแล้วก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยของมื้อนั้นนะ เปิดของมื้อนั้นเลย เปิด ก็รู้อยู่พิธีการบวชมัน อ่า ใช้ไมค์ประกาศเอิ้นพี่น้องมาโกนหัว เอิ้นพี่น้องมาโกนหัว เอิ้นพี่น้องมาสู่ขวัญ เอ้อ บอกวิธี เอ้า มันก็ส่ำเปิดงานกีฬาสีหมดมื้อคือกันแม่นบ่ เปิดหมดมื้ออะ ช่วงเช้าอะเปิดหมดมื้อ บัดนี้ยามคืนเจ้าก็เล่นต่ออีก เอ้อ หลังจากสี่โมงแลง อ่า พิธีแล้ว สวดทุ่มหนึ่งจั่งซี้ สวดงานนาคทุ่มหนึ่งจั่งซี้แล้ว งานผ้าไตรทุ่มหนึ่งจั่งซี้ เจ้าก็ เสร็จแล้วเจ้าก็แบบจั่งใดล่ะ เล่นต่อน่ะ แล้วก็ยามเช้าเจ้าก็บวช เจ้าก็ว่ามันคืนเดียว มื้อเดียว จั่งซี้แหม มันมีจั่งซี้อีหลีเดะ บ่ได้ตั๋วเดะ มัน มันสิมี มัน มัน มันมีเจ้าภาพประเภทจั่งซี้อีหลีเดะ คือ คือมันน่าเกลียดน่ะครับ เข้าใจบ่ มันน่าเกลียด อืม ทั้งทั้งที่เอามามื้อก่อนมื้อนั้นเราก็ให้เล่นคือเก่า แล้วก็ราคาก็ส่ำเก่าเอง แล้วก็มาคิดจั่งซี้แล้วมาคิดตัดเราลงแหม ตัดลงก็ส่ำครึ่งหนึ่งแม่นบ่ล่ะ เป็นหยังคือจั่งงานบวชจั่งคิดเป็นคืนได้ มันเป็นหยังคือจั่งว่าคิดเป็นคืนได้ สมมุตินะครับ สมมุติเนาะ งาน งานบวชคือจั่งคิดเป็นคืนได้ เพราะว่ามื้อนี้ เอ้ย มื้อนี้ไปตั้งแม่นบ่ ก็เล่นมื้อนี้เลย ก็คือให้เจ้าภาพเขาเล่นมื้อนี้ ผู้อื่น มื้ออื่นเช้าเขาสิโกนหัวแม่นบ่ มันก็เป็นช่วงพิธีการไปเรื่อยไปเรื่อยจนฮอดค่ำ อ่า ฮอดค่ำจนคันว่ามางานนาคอยู่เรือนเจ้าภาพแม่นบ่ ยามแลง ยามแลงเราก็ อ่า ให้เล่นอีกได้ เป็นสองคืนแล้วแม่นบ่ บัดนี้ยามเช้ามามันบ่มีพิธีการหยังเดะ ก็คือเพิ่นแห่ออกไปปึ๊บ เราก็เก็บได้เลย มันก็บ่ได้สายบ่ได้หยังบ่ได้สายจั่งซี้นะ รถแห่ก็มาบ่ฮอด มาฮอดก่อนแปดโมงอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เราก็บ่ เราก็บ่ต้องจำเป็นจะต้องแบบว่า ไอ้ ไอ้บ่ต้องมีวิธีการหยังบ่ต้องใช้ไมค์ดอก คือท่าเก็บอย่างเดียวนะเว้าง่ายง่ายซะ มันก็เลยคิดเป็นคืนได้นะครับ แต่ในกรณีแบบนี้ก็ เอาคันว่าซั้นคือจั่งเคยเว้าในคลิปก่อนก่อนว่า แบบนี้ก็บ่ต้องคิดกลางวันติคันว่าจั่งซั้น แบบนี้ให้ไปฟรีสิบ่ดีกว่าบ่ครับคันว่าจั่งซั้นรึจั่งใด ให้ไปฟรีดีกว่าเนาะ ไปฟรีเลยว่าซั้นยามวันฟรีจั่งซี้ มันมีอยู่บ่ครับ มันก็ต้องจ้างคือเก่าหั้นแหละครับ บ่มีไผไป ไปให้ไปฟรีดอก บ่มีผู้ใด ไอ้แม่ง ไปฟรีโดยที่บ่คิดค่าเสียหายดอกครับ มันก็ต้องเป็นจั่งซี้นะครับ อยากให้เข้าใจว่า เวลาถามหรือว่าเว้ากันน่ะ กรุณาอย่าคิดว่า คืนละจักบาท ให้คิดว่าเป็นมื้อละจักบาท คิดจั่งใด รึต้องให้เขียนสัญญาอยู่บ่ บ้านเราบ่น่าต้องขนาดนั้นดอกครับ บ่แม่นหมอลำเนาะ หมอลำบ่ต้องมาเขียนสัญญา เอ้อ สัญญาจ้างว่าจากนี้ฮอดนี้จักบาท รถแห่กันเล่นจักชั่วโมง จากจักโมงฮอดจักโมงจักบาท บ้านเราก็คนกันเองก็อย่าเฮ็ดถึงขนาดนั้นดอกเนาะ บางเทื่อก็ให้เห็นใจทางเจ้าของเครื่องนำแหน่ครับผม ก็ตกลงกันมันเรียบร้อยซะ เปิดจากนี้ฮอดนี้เอาจักบาทก็บอกกันไปเลยจั่งซี้ดีกว่าครับ อย่า อย่าคิดเห็นแก่ตัวปานนั้นครับผม เจ้าภาพก็ดาย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ